ขอต้อนรับเข้าสู่ THAI BAN THE SERIES หนังสั้น นำเสนอเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาหรือเรื่องเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมชั้น จะเป็นยังไงและพวกเขาจะแก้ปัญหาความเครียดนี้ยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1
เพียงหลับตาก็มีเธออยู่ข้างในนะในฝันและค่ะในหัวใจฉันใจ
คำเตือน ในคลิปมีคำหยาบคาย ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น อย่าหาว่ากันนะคะใจบาง ชมคลิปให้สนุกสนานนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เปิดเทอมวันแรกครูจะให้ทำงานเป็นคู่นะคะ ค่ะเราคู่กันนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวครูมานะคะแป๊บนึง ได้คู่กันหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วให้แต่ละคู่มาหยิบกระดาษและปากกามาเขียนรายชื่อนะคะ
อะไรก็ให้แต่เพื่อนครับ
พูดเลย
เขียนชื่อเลยเราจะเอาปากกาแล้ว
ไอ้แป้งไปตลาดไหมพรุ่งเนี้ย
ไปตลาดเหรอ ไม่รู้ว่าพ่อจะให้ไปไหมอ่ะ ช่วงนี้เครียดๆด้วย เครียดเรื่องสอบ
ไม่ต้องเครียดหรอก
เดี๋ยวลองไปถามพ่อดูก่อน
ไอ้ต้นข้าวพรุ่งนี้ไปตลาดไหม
เราไม่ไปอ่ะเราไปเรียนพิเศษต่อ
สวัสดีลูกวันนี้สอบเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
อาทิตย์หน้ามีสอบไม่ใช่เหรอพร้อมสอบหรือยัง
พร้อมสอบแล้วค่ะ พรุ่งนี้สอบเสร็จขอไปตลาดกับเพื่อนได้ไหมคะ
ก็ไม่ให้ไปช่วงนี้ลูกไม่ตั้งใจเรียนติดโทรศัพท์
อ๋อค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ไปตองพรุ่งนี้มาทำงานกลุ่มกันไหม
พรุ่งนี้เราไม่ว่างอ่ะเธอทำไปก่อนได้ปะ
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่มาเราไม่ใส่ชื่อเธอนะ
เออแล้วแต่เธอเถอะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ปกติเธอทำงานเสร็จตลอด มีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะหนูแค่ทำไม่เสร็จ
แน่ใจนะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกครูได้ตลอดเลย
ค่ะ
งั้นเธอก็ออกไปพักได้แล้ว
นัดสอบวันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออว่าใช่จริงด้วยจริงไอ้เหี้ย
มึงอ่านหนังสือยัง
ไม่
เจ็บไหม
ไปรอสอบวันนี้ก่อนไหม
เตรียมสอบดีกว่า
แม่งเลยกูไม่ได้อ่านที่อะไรมาเลยเหี้ย ความรักแม่งก็เหมือนหนังหมูอะเพราะถ้าเธอแบบดูดกันชูอ่ะเออเธอก็รู้จักชูก้าชูก้า อะไร แต่ความรักอ่ะแม่งก็เหมือนแมวเซาเว้ยเพราะถ้ามึงเกาอ่ะแม่ง
จะคัน เออมึงโง่ตายไหม
ตายไปตายแล้วทีเนี้ยความรักอ่ะแม่งก็เหมือนตู้เซฟเว้ย
เออ
เพราะถ้าเธอแบบขับเวฟอ่ะ
เออก็จะบิดเลยจะบิด
เออ
ไอ้เหี้ย
ปากไม่แดง
แล้วไม่แต่ง
มาแล้วอ่ะ
ชีวิตนี้เนี่ยแม่งแต่งหนักทุเรศ
ไม่นานนี้
คุณฟัง
มึงรู้ด้วยเนี่ยว่ามาโรงเรียนเป็น
สวยไม่เอาเพื่อนเราก็มาโรงเรียนด้วย
ปากยังแดง ปากยังคือ
เฮ้ยเธอเราว่าแม่งไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วเราเริ่มรู้สึกผิดแล้ว
เออกูก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวถ้ามันมาเราลองขอโทษมันไหม
เฮ้ยไอ้แป้งมาโรงเรียนแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่สูงขึ้นหรือเปล่าวะ
เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย
เอาไปไกลกว่าเดิม
เอาเฮ้ยกูเรียกเฮ้ย แป้งแป้งแป้งเพื่อนเพื่อน love
เฮ้ยเพื่อนมาหาหน่อยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแบบ คือเราอยากจะบอกตรงๆเลยว่าคือเราขอโทษนะ ที่เราเคยทำไม่ดีต่อเธออะไรเงี้ยเราขอโทษด้วย
กูขอโทษนะเว้ย
เนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันก็สำนึกผิดกันแล้วแหละถึงหน้าตามจะเขินหลินอ่ะแต่มันก็สำนึกผิดจริงๆ ขอโทษนะเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กับเราไหม
ไม่เป็นไรนะ
เลิฟนะตัวครับตีกูแรงนะ นั่งเยอะไป ตัวนั่งกูมีกันเยอะกูนั่งเยอะ
เห็นเธอเดินมาอยู่ตรงนั้นใจฉันก็แอบรักก็ใจมันละละลา พอเธอหันมองมาทางนี้หัวใจแทบละลายก็ใจมัน อา อยากเดินเข้าไป อยากจะรู้จักกับเธอให้มากสักหน่อยแต่มันก็กลัวว่าเธอนั้นมากับใคร ใจฉันยังไม่กล้า จะละลา แอบมองดูเธอจากตรงนี้หัวใจจะบ้าตายก็เธอมัน